โอ้ดีเนาะราศีเมถุนดีจังเลยเขาบอกว่าท่านจะมีความสำเร็จกับความสมหวังโดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ต่อมาผู้ที่เกิดราศีเมถุน นะครับ ราศีเมถุน ราศีเมถุนนั้น ขี่ช้างมาเลยครับ ขี่ช้างมาเพราะว่า พระพุทธเกิดจากพญาช้างสารเนาะเป็นเจ้าเรือนตอนนี้ โอ้ดีเนาะราศีเมถุนดีจังเลย เขาบอกว่าท่านจะมีความสำเร็จกับความสมหวังโดยที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยหรือ พระ ในบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้โชคให้ลาภนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมถุน วาสนาดีนะครับคราวนี้การเงินละดีไหมพระจันทร์การเงินเนี่ยอยู่ที่เพศตรงข้ามครับเพศตรงข้ามจะให้เงินให้ทองกับเราและให้เป็นกอบเป็นกำนะครับขอเพียงแต่พูดจาภาษาดอกไม้นะครับ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุน คุณต้องทำ ในสิ่งที่คุณฝัน แม้นว่าคุณจะกลัวมันก็ตาม บางครั้งผมก็กลัวครับ แต่ ผมทำเป็นไม่กลัว แล้วความกลัวนั้นจะค่อยๆหายไปนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุน มีอะไรที่ มีอยากจะบอกนิดนึงครับการเดินทางนะครับ อาจจะต้องเดินทางถ้าเกิดไม่เดินทางเนี่ยผมจะบอกเสมอๆถึงเคราะห์ ฉะนั้นเนี่ย โรคเก่ามันจะกำเริบครับท่าน ย้ายที่นอนเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนทิศ นะครับไม่งั้นโรคเก่าแก่มันจะกำเริบก็ต้องดูแลระวังหน่อยนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุน ผู้ที่เกิดราศีเมถุนมีอะไรอีกที่จะต้องบอกกล่าวเล่า10อเรื่องลูกน้องบริวารนะครับ ลูกน้องบริวารจะชักนำ ผู้ใหญ่หรือลูกค้าที่ มีเงินมีทองมาให้ลูกน้องให้โชคนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุน